จอยคีนะ
ไหนโอ้ยยังไม่
À ngoài đâu ơi.
เมียยาวเลยดึงเงินร้อนนะ
ยังไหว ให้เยอะเราไหน
Aku ora eh
ปีแหละไหมนะ
จะมัวมันแต่คือพิมพ์แหงไง
Ngạ đọ bòi con trâu mày.
เออเมื่อล่ะเมื่อล่ะ
มีแหละนี่
คือไปมั้
เออมัวทัน
มีมันหน่วยกับมันเลี้ย เกือบละอันนึงนาก็จูตะเปะหลวงน่ะ แต่เมื่อได้
โอเคเนาะทุกคนพอดีรถปีนอ่ะกรอบเนี่ยเหรอกรอบโทรศัพท์ในไทยเราเนี่ย รถปีนเนาะทุกคน รถปีนโอ้รถ ปีนดาบอยเนี่ยเอเธอดาบอยวันนั้นไหวเนี่ย เอเธอได้ล่ะ หนึ่งหนาวเนี่ย เตือกอบเตือครับนี่ครับ เตือถ่ายไปนั้นมันก็เรา จักรถบันไดเนาะทุกคนโมหูจักเลยเนาะ ป้ารถปีน ไหวแล้วมันยังเตือถ่ายเตือกี่อันเนี่ย นี่เนาะทุกคนพอแกไม่รถปีนเนาะทุกคน ไฟกับประกาศช่วยเราเนาะ ยานนะ
วิแหละนะ
ดักหนึ่งวีแหละจากคนบ้านใดเลย มึงไปแหละก่อนนะนะ น้องตึงเฮ้ยช่วยเนี่ยตึง เอ็ดเอกีล่ะช่วยได้ล่ะ
Dạ cợt ngoài đạ nữa.
Nào cả lẹ cả.
ตรักล่ะอันนี้อัดเรามันมู
Mà nhiên mà ăn kìa.
อ่ะเอกีแม่ป้าแม่ปะท้อง ป้าได้หน้าแต่กีถ่ายเราจื้อ ให้กินน้ำเกลือเนาะ กล้วยนี่ อ่ะล่ะเยอะได้ล่ะเยอะดอกเป็นจีตีได้ล่ะ เยอะด้
Này cô ấy à.
อ่ะตัวไทยด้
ตรากันไทยนั่น
กล้วยได้เนี่ยแต่มินไอ้เจ้าได้
เยอะเลย
อ่ะไทยได้ได้เนี่ย
Đây, pru chứ là chân phải nào.
เออปลองอันนะ
ให้เยอะนี่นะ
อันโดนจะจะเมา
ตีเลยเยอะดอกปีมอยู่
คือเรือระจอยคีนะ
ngoài ngoài nhong một
อ่ะ ngoài đa ơi
thôi là là
เมีย ยาวเลยดึงเงินรน
rồi cho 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 ngoài ra ngoài hai dựa rồi này
ยอละบนเตียง
Aku ora ờ
ปีแหละไหมนะ
Cha mò mình té คือบิมหายไง
เอาไปละเลยล่ะ แทงกันเนี่ยเจอเออเออเออทางจะตี
วิ่งกำลังกระเตก
เออ
Nhà tao ngoài đa rồi.
ตัวว่าก็แต่เปี้ยงแต่ญาติแต่นอยออยู่แต่ที่แต่
là krang cho đi đi là đây đây đây
ไปเลยนี่
แต่แต่เราหนึ่งก็ตบเออ
บางก็ตกอ่ะยอว่าอันไหน
เออปวดแหงอยู่กูแต่นอนด้วย
ลองไหนเบา
เยอะนะลอง น่ะให้ที่กันเนี่ย
ญาติแต่ญาติแต่ เออยาดู
แต่ปวดเจน
ตัวเราก็จุดผูเปล่างอพอไหม
เจอแล้วเอ้ยตัวช่วยนี่ล่ะ
Chỗ đó làm cho ba lại đó này
มา
nào cũng tôi chơi lời côi này
เบะงเวนละ
อันว่า
เจอที่ไหน
อนุอันหูมือนะ
Lạng bạn nó ngoài đa lạ đó này lạ.
น่ะเตะไว้ได้บ่
Đó này này rồi.
อะไรอะไรอยู่ให้
นี่เราไปไหนล่ะชอบเราพวกเพียงเนี่ย
Lẹ mua chơi bài.
Cái bao ngoài phim
นู่นยาตัวยังไว้บ่อยเนี่ย ยาก นะเนี่ยบ่อยเอ้ย
ngoài nó đâu phim
Anh không mưa ba.
Anh nó thứ nó thứ này.
ngoài nhau nè
Nó cứ.
เดี๋ยวปรุช่วยช่างล่ะงี้ล่ะปรุได้ไหมไหม
Bài chưa nè.
ờ
ถือทายจี
bài cái này apa em lại à ru tu tia này
ไปเจอคุย
À mua bài này.
ช่วยล่ะเจอใหม่ล่ะปรุช่วยช่างล่ะ
ru tu tia này ru vậy
ปรุยจะสั่งงเวน
ไม่ที่ละใหม่
<laughs> ไม่ไทยฮะ
nàoประกอบล่ะ
ตายที่ไหนเลยไม่งง
Đủ chân này sang.
เออ
คือ
Lá này. Lá này.
แกะเลยเปล่าเนี่ยแกะหนู
con cứ chú quay vô vô chú viên cái nặng nặng nào nào
Mua đã lá. Mua là.
Phải phải ngoài đa nào.
Ừ, mua.
จอยล่ะ
ดูน
ว่า
Mua đã nữa.
เยินเบ้อ
นาทีล่ะ
nặng đợi bài con theo mày
Ờ, mua là, mua là.
มีแหละนี่สิ
Cứ phải mua, tapi mana nuai ke mana liai.
อมัว ทันโรล
Gap lah anur nak ke cu tu ba luang nak.
Phải rồi, ngoài đây hơi, ngoài đây hơi.
Tak mua dah. Mua dah bài.
จ้าล่ะก็จอยจุ้งไว้ล่ะก็
Ngoài đây.
ทีล่ะ
À, tuma tuma ah.
Cái ngoại cái ngoại ơi đợi bài
À, tak dah.
Phải phải ơn vậy mình.
Om baik lah, om baik mak. Berat berat an na. Taban berat an na.
tao bọn hàn
ไปแหละวินแหละไม่เจอ
อะคือวิลเลียแต่
Ờ.
คืออะไรเต้
โทรล่ะโทรจะอะไรล่ะ
Thâu chứ, ở chưa luôn thâu chứ. À tại à.
ตีโปดงง
Ta thì đi là cơn cái này chẳng.
ทีดอก
แต่ก็มาจังนี่
เตีย này ไปวิลปากนะเลิงก็ไปนาวเลยจะไปการชามาลวดนะจะลุกจูบ่ะ
เออลาเตือนแช่งเนาะคือมานะไปนะลาลาเตือน ลาเตือนแช่งลาเตือน
กอบอะไรตะกอน
โกยโกยจาเฮามาเจอ
เปละอันนะดูเปละอันนะ
เราดีแต่ชอบทางกอบจุลดไอ้ลงเป็นเปลเลย
อันโดจะตะเมาเลย
เป็นรถเนี่ยเยอะ
น่าวเหรออันก็ได้เหรอ
ตัวเยอะเออนะ
มาเปลนแบบนี้เตอะนะ
นะสิ อันจักกระบอกกะอันจะช่วยปอก
ก็ตะกอยหลุดต่ำ
มาเปลน เป็นรถนะ
ใช่จะต่อใช่
พอเร่งโนกูจะรู้อ่ะ
ที่นางไปรุนนั่นเลย
กะมันนวยเบิกอยู่เนี่ย
คืออะไรอันนะตะกี้ก็ไปเปาะมันนะตะหอยเปาะมันนะ
ก็เนาะทุกคนเนาะ
ไปแล้วแม่
เออคือหน้าหลักกระจบ
รถปีนเนาะแก้ไม้คนเดียวเนาะทุกคนเพราะบ่มีไฟซอยเลยเนาะอันนี้คือพอดีมีเด็กน้อยบอกว่ามีรถปีนเนาะทุกคนเนาะ
อันตาก คืออะไร ละ คือมาจะเจอ
เราแก้ไม้ผู้เดียวเนาะรถไถปีนเนาะทุกคน
คืออะไร มันน้อยเนาะ
ขึ้นในทางเซเนาะ
มันนวยน่าว
ตอนนี้ยังบ่ฮู้จักว่าแม่นไผเนาะพี่น้องเนาะ อันเปาะกันแนว
ก็ก่อนอ่ะ
ปะมันอันก็เตือชวนแช่งก็เป็นนูก็เนียงกันว่า
ก่อนนั่น อ๋อ
คือก็จะหา
แล้วเตือชวนแช่ง
ไปคนเดียวเนาะลูกเรามาส่งน้ำมันเมื่อกี้นี้ จากคนบ้านใดเนาะ
ขันอันดังตามสาวมาตัวหาแบบ
อนุอันกูมือเออ
รู้จะได้ไอ้ช่างอ่ะป่านนี่เลย
รู้อันน่ะกูจะได้อ่ะ
แบบนี้สรุป สรุปเลยเนาะทุกคนรถมันปีนแบบนี้จัก ปีนถ้าปีนแบบนี้เนาะทุกคนอันนี้คือ
โหสุดอ่ะ
บ่จักแนวสวยสวยจังไดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันบ่มีโรงหมอเนาะแถวนี้
จะต้องได้บวชอะไรต้องนั่นเนี่ย
ก็พี่น้องเนาะเรารถปีนเนาะ
จะมูมูห้อง
รถ ไปผู้เดียวซ้ำเนาะแก่แบบนี้ปอ
ง่ายมาไปตักอัน
สวยได้ซ้ำนี่เนาะทุกคนเนาะอย่าดราม่ากันเด้อทุกคนสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะนี่แหละ
แต่ไปเจอไปไป
หาแก่ไม้ยาวเนาะเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะทุกคนความทุกข์ยากลำบากแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าจักเป็นคนแบบบ้านใดเนาะทุกคนเนาะ ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเราสลบเราเอายังบ่ได้เนาะ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าดราม่ากันเด้อเพราะว่ามันซอยได้แต่ซ้ำนี้เนาะ คอยก็เฮ็ดได้แต่ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้หลายกว่านี้ก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเขตนี้มันเป็นเขตชนบทเนาะมันเป็นบ้านนอกมันบ่มีโรงพยาบาลหรือว่าโรงหมออิหยังทั้งสิ้นเนาะบ่มีรถบ่มีหยังเนาะ คือพวกข้อยก็
คือ
ซอยได้ซ้ำนี้เนาะ
ตามหัวหนูคือน่าจะตะลัก
ขึ้นตะพังเสแบบนี้เราไปคนเดียวเนาะเมื่อกี้นี่เห็นเขาว่าคนในบ้านเลยเห็นลูกเรามาส่งน้ำมันเนาะ ตอนนี้เห็นแต่ผู้เดียวเนาะ บ่ฮู้ว่าจะสื่อสารกับผู้ใด คือแบบเราแก่มาผู้เดียวเนาะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับผู้ใดที่อยากช่วยเหลือเราเนาะก็ติดต่อมาคอยได้เนาะเดี๋ยว ญาติพี่น้องเรามาแล้วคอยก็
อันตะบนมัวเลย
สิ หูสื่อหูบ้านเลยก็ผู้ใดที่อยากช่วยเหลือเนาะอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ติดต่อมาคอยได้เนาะทุกคนเนาะ
อันเละมุด
สำหรับผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Bai.kpg เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะอันนี้คือเราเฮ็ด
คือมาเจาะ
แก่ใหม่เพื่อไปขายเนาะเลี้ยงชีพครอบครัวเนาะ เป็นบ้านนอกบางทีเนาะไปผู้เดียวเนาะบ่มีหมู่บ่มี พวกเนาะเพราะว่า แก่ผู้เดียว แล้วก็รถไถเราเกิดอุบัติเหตุปีนเนาะทุกคนในตะพังเซ เราวิ่งแต่ว่าเสือกขาดเนาะ
แต่ไม่นอนตา
ยังบ่ฮู้เทื่อว่าจักคนบ้านใดเนาะตอนนี้
โอ้ยไม่ใช่อะไรหรอก กูประชาพันธ์สิ มีนะ
หน้ากูไปจะไม่ให้อัตเข้าใจเลยนะ
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ญาติพี่น้องเขามาเอาแล้วเนาะทุกคน
โอ้ไปจะไปอะไรก็ได้
อันนี้ญาติเขาเป็นคนบ้านนารายเนาะ
อันตั้งชอ
ก็บ่มีไผฮู้เนาะ
จะไปแล้วเนาะจะไปแล้วก็กัน
นั่นเด้
จะไปแล้วล่ะ
อัน
อันตะต้นตาหลดไหน
มึงกลัวป่ะ
มัวโก้เจ้า มามัวเจ้าบ่
มือเจ้าป่ะ
ง่ายดอกบานให้เอ็ดอ่อนโลเจ้าหนังแซ่บอะไรเออ
เรายังบ่รู้จักคนเนาะ
ôi côi lồi
หนัง น่ะหอมชะดวงของจะไม่อ่อนดอก
ờ
ไหนเลย
ดอกบานนะอันตรงไหนจะปลูกจะช่างเจ้า
มีมีเบี้ยป่ะ
Con cứ nấy à nạ huyện nhà nạ
โอ
ง่าย
้
กับพออดพอลูกวยได้ปะใน
ไปแล้ว
เจ้า
เก
เอาไปแล้ว
อ่อนง่ายดาวไหน
นะก็ ลงอายะต่อย
เออ
เอ้ยความ
นะ
นาย
อ่า
ง่ายดอกบาน
โอ้ย
นาวเจอบ้าบ้า
กูเจาะจุงละ
บ้าลูกป่ะ
บ้าบ้า
ย
ตะดีเจอ
อืม
บลาบลา
เอาปองมาเออปองมา
มาได้
เออ
cái chưa
จัวปอดึงกันมัน
cái chưa chưa
กันไหนไม่ต้องยอม
แต่
โอ้ย
ยอมก็
จนไม่ตะบนหัวเทปนะปมไปก่อนโชว์ละลาเอ้ย
มันไม่เจอ โอ้ย กูออนตอน
ตอนนี้เราเอาเมื่อคนเลยเนาะทุกคน
ngoài đâu ngoài đâu
มาบอย ด้วย
on ngoài đâu bay vậy
มาบอย
cha đây
เดี๋ยวอันนู้นเมื่อเจอไปไป
gọi ngoại nhong chờ
ของมอรถ
Ngoại đó ngoại đó
พอมอเถอะพอมอเถอะ
เอาแล้ว
ờ
เอากู
nạ cái liền ngoại là tụ hơi buồn luôn
มันอยู่แม่ ลองลิง
น่าไปเที่ยว
ไป
ต้องใช่ป่ะวิน
รังอ่ะเออเออเออจะไปหาเราชอบ
đó đấy chờ
เชื่อกันเลย
đâu mình
อัน
เราที่ไหน
à ba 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 hôm mai tới đây
อัน กันได้นึกบ้านกันได้นึกเลยแหละ
บ้านหัวกลางชางอ่านปอหัวมาเนี่ยตะในกระปอกในไม่ชาพาเลือดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีกลางต่อกลางต่อกลางตาในรถ ตาในรถกลางพอเถอะ
สะไว้ตั้งมันยาปลองยา
ba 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 ba
โอ้นัก
หอย
ok
เลย
cô sẽ lấy mẹ được lọc nhị
น่ะ
không
หมดไกลไปแต่ที่ครู
อันกูจุบไปยอด
ตะวันตะเกะตะวัน
anh ta vẫn nhôm lại
ได้ช่วยชีวิตคนเนาะทุกคนเนาะ
อันไหน
mà đây
เราพอได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Bai.kpg เนาะ
เอาเลย
คือตอนนี้ก็ญาติพี่น้องเขามาเอาแล้วเนาะทุกคน
ว่าน่ะ
ไอ้กระทอง
เอาเยอะเด้อท่อง
ก็ไปมานะมานำจะเปาะเด็ดขาดมานะ
แน่นขนาดเจ้าหงยางน่ะเออ
โอ้ โอ้ย
อันไหนก็ไปน่ะอายออันน่ะ
Lùi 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 lùi
ยาเอ้ยหันมากูน่ะนาง
Nè lệ
บอลเราปีนเนาะทุกคนนี่บอลเราอยู่
แทงใจ
อยากกินเลย เฮ้ยแม่แล้วตัวกินเลย
เมื่อกี้นี่คือเราบ่ฮู้เมื่อคนเลยเนาะทุกคน ประกาศปีนเนาะไปผู้เดียว คือว่าไปหลายคนก็มันบ่ได้เงินเนาะ ตอนนี้ก็ หามไป โรงหมอเนาะทุกคน ไปสุขศาลาก่อน เมื่อกี้นี่ญาติพี่น้องเขายังบ่ทันมาบ่กล้าเฮ็ดหยังเนาะเพราะว่าย้านเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
แต่ว่าแป้นบัดนี้
น่าแต่มีอะไร น่าโทษโย
รถกับรถบ่มีอันนั้นเนาะทุกคน
น่าโทษโยมี
มามา
กระโดดไปได้ก้อนผมน่ะ
เอออะไรไปน่ะ
กระโดดน่ะ
โอ้
อันผมเพื่อดาวเชิญหอมเนี่ยจูนรถกว่าเนี่ย
ปอบเบอร์ด
มันอะตัวปอนู่
กำลังจุ จุนวานเนี่ยคือก็ได้ แต่วีเต
อันชมาปอมันอันยาวโอ้ย
ว่าตอนนี้จักทะไดอายเอ้ยก็ไปมนะเน็ตเด็ดขาด ก่อนผู้จอยก็ยืนปะมนะเนี่ย
กบได้กบได้
จนปาก
โอ้ชื่อนั่นเนี่ยเนี่ยเอาเอาไปแล้วเอาไปแล้วเนี่ย เอาแล้วเราจะแปนเถอะ
ชื่อนะปอเนี่ย
แปนจุดตะวันติดแปน
แป้นนะโจนนะแอน
มีอันแปนเนี่ย